เครื่องทำน้ำอุ่น ไฟไม่ติด ไฟไม่เข้า เรามีวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยตัวเองได้นะครับ เราสามารถดูได้จากแรงดันน้ำนะครับ เกิดแรงดันน้ำไหลแรงไหลสะดวกนะครับ แต่ไฟไม่ติด ให้สันนิษฐานว่าเป็นเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์แล้วก็ ถ้าเราไม่มีมิเตอร์วัดเราก็เอาสายไฟมาคร่อมนะครับ ผมทำวิธีไว้ด้านหลังคลิปนะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดผ่านเบรกเกอร์ ก็แสดงว่าเป็นที่หม้อต้มนะครับ และก็มีอีกหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดน้ำไหลไม่แรงนะครับ ถ้าเกิดน้ำไหลไม่แรง ก็สันนิษฐานว่าเป็นก๊อกนะครับ ให้เราตรวจเช็คที่ก๊อก แล้วก็มาตรวจเช็คที่ฝักบัวนะครับ ให้เราถอดออกก่อนก็ได้นะครับ ถอดฝักบัวหรือถอดก๊อกออก ถ้าเกิดน้ำไหลแรง ก็ต่อจำเข้ากับระบบดูนะครับ ถ้าน้ำไหลไม่แรง มันจะไม่ไปเปิดสวิตช์หรี่นะครับ มันจะทำให้ไฟไม่เข้านะครับ เพราะสวิตช์ตัวนี้จะเข้าไป ถ้าน้ำมันไหลแรง มันจะเข้าไปทำการต่อสวิตช์หรี่ให้ระบบการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นมันทำงานสำเร็จนะครับ มาดูอีกหนึ่งสาเหตุครับ ของเครื่องทำน้ำอุ่นที่ไฟไม่เข้าและน้ำไม่ร้อนครับ วิธีตรวจเช็คให้เราปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่าน AC ครับ แล้วก็จิ้มไปที่หัวของเบรกเกอร์ครับ ตรวจดูว่าที่หัวของเบรกเกอร์มีไฟมา 220 โวลต์หรือเปล่า แล้วก็เข้ามาวัดตรงด้านล่างของเบรกเกอร์ครับ ว่ามีไฟมาครบ 220 โวลต์หรือเปล่า ถ้าเกิดมาครบ แสดงว่าเบรกเกอร์ไม่เสีย แต่ถ้าไฟมาไม่ครบ 220 โวลต์ ให้สันนิษฐานไว้เลยครับว่าเบรกเกอร์เสีย แล้วก็ทำการเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวใหม่ให้เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ผมจะทำการทดลองโดยการใช้เศษสายไฟนะครับ ต่อคร่อมไม่ผ่านเบรกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นแค่การทดลองเฉยๆนะครับ หลังจากที่ผมทดลองเสร็จแล้วผมก็จะทำการเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวใหม่ให้กับลูกค้า แต่นี่คือการถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีมิเตอร์นะครับ เราก็สามารถต่อคร่อมเพื่อทดลองได้ด้วยตัวเองครับ ต่อคร่อมระหว่างสายไลน์ไปไลน์ นิวตันไปนิวตันนะครับ โดยที่ไม่ผ่านตัวเบรกเกอร์นะครับ ก่อนจะทำการ ต่อเราก็ให้เอาเบรกเกอร์ลงนะครับ เพื่อความปลอดภัย ผมจะทำการ test นะครับ นี่นะครับ เปิดไปแล้วครับ ตอนนี้ไฟสว่างแล้วครับ น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ สาเหตุเป็นที่ตัวเบรกเกอร์นะครับ ให้เพื่อทำการทดลองเฉยๆนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะทำการ ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ ครับหลังจากที่เปลี่ยนตัวใหม่ให้กับลูกค้านะครับ ประกอบครับประกอบคืนแล้วก็ติดตั้ง test ประกอบส่งงานครับ เครื่องนี้ อันสวิต ไปติดนะครับ เป็นการบริการหลังการขายนะครับ รับประกันยันลูกบวชครับ ของชาร์ป 3,500 วัตต์ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม